เส้นทางสู่ความสำเร็จของจอห์น ดี ร็อกกี้เฟลเลอร์ จากเด็กบ้านนอกสู่มหาเศรษฐีระดับโลก
John D. Rockefeller.
จุดเริ่มต้น จอห์น ดี ร็อกกี้เฟลเลอร์ จอห์น ดี ร็อกกี้เฟลเลอร์ เกิดในครอบครัวธรรมดาในรัฐนิวยอร์กสหรัฐอเมริกา ครอบครัวของเขาไม่ได้มีฐานะดีมาก พ่อของเขาเป็นคนค้าขายเล็กๆ และแม่ของเขาเป็นแม่บ้าน จอห์นเติบโตขึ้นในสภาพแวดล้อมที่ต้องต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอด และจากวัยเด็กเขาก็ได้เรียนรู้ถึงความสำคัญของการทำงานหนัก และการเก็บออมเงิน การเริ่มต้นธุรกิจและความท้าทายครั้งแรก เมื่ออายุ 16 ปีจอห์นเริ่มทำงานเป็นผู้ช่วยบัญชีในคลีฟแลนด์รัฐโอไฮโอ เขาใช้ความสามารถในการคำนวณตัวเลข และการบริหารจัดการเงิน ที่ได้รับจากงานแรกนี้ในการสร้างรากฐานที่แข็งแกร่งให้กับตัวเอง ต่อมาในปี 1863 เขาได้ร่วมกับหุ้นส่วนเปิดโรงกลั่นน้ำมันเล็กๆโรงแรก นี่เป็นจุดเริ่มต้นของการเข้ามาในวงการน้ำมันของร็อกกี้เฟลเลอร์ การสร้างอาณาจักรสแตนดาร์ดออยล์ ร็อกกี้เฟลเลอร์ได้ก่อตั้งบริษัทสแตนดาร์ดออยล์ในปี 1870 และได้ขยายกิจการอย่างรวดเร็ว โดยมีการนำแนวคิดใหม่ๆ ในการจัดการธุรกิจมาใช้ เช่นการซื้อกิจการคู่แข่งเพื่อขยายตลาด และการสร้างระบบขนส่งน้ำมันที่มีประสิทธิภาพเพื่อควบคุมต้นทุน นอกจากนี้เขายังมีการเจรจาเพื่อให้ได้ราคาน้ำมันที่ต่ำกว่า ซึ่งทำให้ Standard Oil สามารถก้าวขึ้นเป็นผู้นำในอุตสาหกรรมน้ำมันของสหรัฐอเมริกา บททดสอบที่สำคัญและการตัดสินใจที่กล้าหาญ หนึ่งในบททดสอบที่สำคัญที่สุดของร็อกกี้เฟลเลอร์คือการเผชิญกับการแข่งขันที่รุนแรงจากบริษัทน้ำมันอื่นๆ และการกดดันจากรัฐบาลที่มองว่า Standard Oil มีอำนาจมากเกินไปในตลาดน้ำมัน จนในที่สุดรัฐบาลได้ฟ้องให้ Standard Oil แยกย่อยเป็นหลายบริษัทในปี 1911 ร็อกกี้เฟลเลอร์ไม่ได้มองว่าการสูญเสียนี้เป็นความล้มเหลว แต่เขามองว่านี่เป็นโอกาสในการกระจายการลงทุนไปยังธุรกิจอื่นๆ เช่นธนาคาร การประกันภัย และการเกษตร หลักแนวคิดที่ทำให้จอห์น ดี ร็อกกี้เฟลเลอร์ประสบความสำเร็จ 1. ความมุ่งมั่นและการทำงานหนัก ร็อกกี้เฟลเลอร์เชื่อในความสำคัญของการทำงานหนัก และความมุ่งมั่นที่จะไปให้ถึงเป้าหมาย 2. การวางแผนและการจัดการที่ดี เขามีทักษะในการวางแผนและการจัดการที่เป็นเลิศ ซึ่งช่วยให้เขาสามารถบริหารจัดการธุรกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพ 3. การปรับตัวและการมองหาโอกาสร็อกกี้เฟลเลอร์มีความสามารถในการปรับตัวตามสถานการณ์ และมองหาโอกาสใหม่ๆ อยู่เสมอ ซึ่งช่วยให้เขาสามารถเติบโตและขยายธุรกิจได้อย่างต่อเนื่อง ชีวิตและการทำงานของจอห์น ดี ร็อกกี้เฟลเลอร์เป็นตัวอย่างของความสำเร็จที่เกิดจากความมุ่งมั่น การทำงานหนัก และการมีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกล แม้จะต้องเผชิญกับบททดสอบที่ท้าทายมากมาย แต่เขาก็สามารถเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาส และสร้างอาณาจักรธุรกิจที่ยิ่งใหญ่ได้ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปของเราในวันนี้ หวังว่าคำคมดีๆที่เราได้แชร์กันในวันนี้จะสร้างแรงบันดาลใจและพลังให้กับทุกๆคน ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องคำพูดดีๆ เพื่อไม่พลาดคำคมและเรื่องราวดีๆที่เราจะนำมาฝากในคลิปต่อไป แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ